เดิน bet 5กันต่อเนี่ยแหละทุกคน เนี่ย bet 5พาเราบวกขึ้นมา1,500เลยเนี่ย เนี่ยได้ซองอ่างเปาคูณ10อีกแล้วว่า bet 5 bet 5มาดีมาก bet 5มาดีมากทุกคน เกินคาดว่ะ bet 5วันนี้เกินคาดนะคะ คาดไม่ถึง เอ๊ะ อันนั้นมันมุกอะไรนะ ลืม จะเล่นมุกแต่นั้นลืมมุกตัวเอง คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับแคทลี่เหมือนเดิมเลยในทุกๆวันนะคะทุกคนนะ มากับเกมสายโดด เกมพี่วัวทองของเรานะ ถูกใจสายโดดแน่นอนวันนี้เพราะว่าพี่วัวโดดดีมากนะคะทุกคนนะแคทเล่นเว็บเมซี่บูเว็บเดียวนะคะ เว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะ ทุกคนนะแคทลี่มีกลุ่มเอาไว้ตามเกมแตกกันด้วยนะนี่แคทลี่เพิ่งไปตามเกมวัวมานะคะ แตกวัวมาเต้าตาก็เข้าฟรีกิเลนได้มา3 บาทนะคะนี่จริงๆอะตอนแรกแคทจะไปเกมตลาดน้ำแต่ว่าเห็นเต้ามินซี่กับเต้ากมลชนกอะแตกวัวมานะคะแคทลี่ก็เอ๊ะสายโดดวันนี้มันมาดีหรอไหนๆก็ลองมาหน่อยละกันอะ คลิปนี้แคทก็เลยมาทุน100 บาทนะคะ ปั่นทุน100เกมวัวเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าได้เท่าไหร่ ในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงบอกกันตลอด ดังนั้นทุกคนสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บให้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถตามกันมาได้เลยนะ ไป bet 1ก่อน10หมุนปิดโบนะคะ เพื่อดูทรงเกมมันก่อนนะ ฮะไม้แรกเลยเหรอไม้แรกคูณ10มาเลย อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวครับบอกเลย ไม้แรกก็แจ้งเกิดเลยที่วัวถูกใจสายโดดวันนี้ มา100ก็มาดีครับ199ละ ไปสายโดดวันนี้คือแบบว่ามาดีเรื่อยๆเลยนะคะ ไป อันนี้แคทเล่นตามคนในกลุ่มนะ แต่จริงๆหน้าที่คนที่เป็นคนนำเกมแตกให้คนในกลุ่มอาจจะต้องเป็นแคทลี่แต่ว่ายูในกลุ่มแคทลี่แต่ละคนเขาว่าน่ารักกันไงบางทีเขาก็ไปเล่นเกมนู้นเกมนี้มาเขาก็จะแตกเขาก็จะส่งลงกลุ่มเขาก็จะบอกกันว่าเอ้ยแตกวัวมาโดดไม่พักเลยแตกกิเลนมาซื้อได้อะไรอย่างนี้มันก็เข้าฟรีกิเลนอะไรมาอย่างนี้นะคะทุกคนสามารถดูในกลุ่มได้เลยนะไป bet 1เปิดโบย10ชัว ริวริวริวเอ้าเว้ยซองอ่างเปามันจ่ายให้แคทบ่อยมากทุกคน มันจ่ายแต่ซองอ่างเปาน่ะ มันไม่จ่ายทองมาบ้างเอ้า ตัวทองนั้นตัวแพงๆนั้นเอามาดี ริวริวริว เอ้ยโดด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 ไปดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับขอทองเลยได้ไหม ซองอ่างเปาอีกแยะโอเคไม่แย่ถือว่ามันก็ยังเป็นตัวแพงเอ้า คูณ10กันไปไหนอ่ะคูณ10กันไปไหนอ่ะเบวัว ไหลมา20อ่ะ โอ้ทองเหรอ ไปขยับไปเป็น bet 2ต่ออีก30หมุนมา เฮ้ยได้ทองมาอีกแล้ว เฮ้ยได้ทองมาอีกแล้วทุกคน ขอทองคูณ10หน่อยมา ขอทองคูณ10หน่อยมาเร็ว โอ้ย ได้ทองมาอีกแล้วนะทุกคนมาอีก60อีกแยะ ทองอ่ะอีกแค่5ตัวก็มาให้มันครบๆช่องเถอะ เอ้าไหลนอกอีกแล้ว ไหลนอกอีกแล้ว44 บาทเขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบนะคะ เอ้ยวัววันนี้มันมาดีนะเนี่ย เอ้ยโดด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 เอ้ย แดบเฉย แดบเฉย bet 2ไม่เลิฟอ่ะทุกคน bet 2ให้มาน้อยอ่ะไม่ได้คูณ10เลย เดี๋ยวใครจะขยับไปเป็น bet 3แล้ว มาดิมาดิตัวแพงมาดิ คูณ10คูณ10คูณเอา ฉันขอแกคูณ10แกให้อะไรฉันพี่วัว โอ้บ่ไหวอ่ะบ่ไหวเลย เออโดดมาคูณ10ให้สักรอบดู bet 2อ่ะ ไม่ได้เรื่องเลยครับผม เดี๋ยวจะขยับไปเป็น bet 3แล้ว ไม่ได้ปะเนี่ยดูดิ bet 2ไม่มีคูณ10เลยนะคะ ไม่เอาแล้ว bet 3อะไป bet 5เลยละกันวัยรุ่นใจร้อน หัวเริ่มร้อนแล้ว มันโดดนะเนี่ย พอขยับเป็น bet 5ได้ซองอ่างเปาไหลนอกคูณ10เลยเห็นความต่างปะว่า bet 2กับ bet 3มันต่างกันน่ะเวลาเล่นเกมอะเราพยายามขยับ bet นะคะ bet ไหนมันไม่มาให้เปลี่ยนนะ ให้เปลี่ยนนะคะเนี่ยได้มา500เลยเนี่ยเป็นไงล่ะ ไปกันต่อขอเน้นๆได้ไหมอย่าริ้วๆมันบ่อยมากนะขอร้อง อย่าไปริ้วๆบ่อยทุน100อะบวกมา900จริงๆถอนกันได้แล้วนะคะทุกคนจริงๆก็คือถอนกันได้แล้วนะเพราะว่ามันก็โอ้โหมันก็เยอะนะกำไร900อะ เนี่ย bet 5 30หมุนได้ซองอ่างเปาไหลนอกคูณ10มันรอบที่2แสดงว่าพี่วัววันนี้ถ้า bet 1ถึง9จะต้องเล่น bet คี่ถ้า bet สูงจะต้องเป็น bet 10กับ bet 40นะคะเอ้ย bet 40มีหรือเปล่าวะคะจำไม่ได้ เพราะว่ามันจะย่อยนะคะ มันจะย่อย bet นะ เว็บเมซี่บูอะค่าย PG ส่วนใหญ่ในเว็บเมซี่บูมันจะย่อยเป็น bet 10 12 16 18 20 24อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่บางเว็บอะมันก็จะเป็น 10 20 30 ใช่ไหมซึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะ bet มันไม่เหมือนกันแล้วแต่ละเว็บอะเปอร์เซ็นต์การแตกมันไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน ไปต่ออีก30หมุนเดี๋ยวแคทลี่พอละ เดิน bet 5กันต่อเนี่ยแหละทุกคนเนี่ย bet 5พาเราบวกขึ้นมา1,500เลยเนี่ย เนี่ยได้ซองอ่างเปาคูณ10อีกแล้วว่า bet 5 bet 5มาดีมาก bet 5มาดีมากทุกคน เกินคาดว่ะ bet 5วันนี้เกินคาดนะคะคาดไม่ถึงเอ๊ะอันนั้นมันมุกอะไรนะลืมจะเล่นมุกแต่นั้นลืมมุกตัวเอง มาซองอ่างเปามา 2,000ละทุกคน เฮ้ย 2,000 แล้วแคทลี่ขอถอน 2,000 ถ้วนเลยละกันโอเคไหมทุกคนใครอยากตามเกมวัวเวเมซี่บูตามมาได้เลยนะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะทุกคนนะมีกิเลนกับวัวนะคะที่แคทลี่แนะนำในวันนี้นะลองตามกันดูนะคะส่วนเกมรอบดึกเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ